เฮ้ย โอ้ย เก้าอี้ช็อตครับเก้าอี้ช็อตนั่งเมื่อไหร่ช็อตสะดุ้งแบบนี้ไปดู บอลเชิญยิ้มนะครับ ถูกฟิลิปหลอกกลางรายการนั่งเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
อุ้ยอะไรไฟดูดค่ะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ครับอ่ะเป็นไงสนุกไหมช็อตแบบนี้มีเยอะนะครับวันนี้กราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับเย้